สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมีนาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่นะครับใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแค่เด็กถือเหรียญเองเหรอไม่ใช่นะครับเด็กถือเหรียญแปลว่าการเริ่มต้นแปลว่าการเก็บเล็กผสมน้อยการที่เขาอาจจะดูมีความรู้สึกที่อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาไม่ได้แบบเหมือนกับเปิดรับเปิดกว้างทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเป็นการเข้าใจการเรียนรู้การพัฒนาอย่าลืมนะครับว่าไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นมาเป็นบุคคลทั้งหมด3ใบเลยทีเดียวเด็กถือเหรียญเนี่ยจะค่อยๆพัฒนาเป็นอัศวินถือเหรียญและอัศวินถือเหรียญก็จะเติบโตพัฒนาไปถึงคิงถือเหรียญดังนั้นเนี่ยไพ่จะร้อยเรียงในลักษณะที่ว่าเริ่มต้นกลางแล้วก็เต็ม เปี่ยมไปด้วยพลังงานความมั่นคงที่มีต่อตัวคุณดังนั้นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องพยายามโฟกัสกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปและการเจริญเติบโตของไพ่เหรียญเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ช้าแต่ออร์แกนิกที่สุดเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการเติบโตของเหรียญเนี่ยมันคือความชัดเจนมันคือความมั่นคงมันคือการที่เขากับเรานั้นมันมี relationship ที่มันมีการเติบโตการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปการเก็บเล็กผสมน้อยกับความรู้สึกแล้วจะค่อยๆเติบโตมีความมั่นคงพอมั่นคงเสร็จปุ๊บมีการพิเคราะห์พิจารณาพอพิเคราะห์พิจารณาปุ๊บก็มีการเติบโตจนถึงขั้นคิงถือเหรียญก็คือการ ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันมีความมั่นคงและยั่งยืนกว่านะครับแล้วมันก็มีโอกาสที่จะมีการเติบโตและพัฒนาคุณไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไม่ action กับคุณเพราะว่าอิทธิพลใต้สำรับได้ อัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบคืออัศวินที่พุ่งทะยานและก็แรงเร็วที่สุดนะครับส่วนอัศวินถือเหรียญคือช้าจนแทบแบบ เหมือนเขาเรียกอะไรนะก้าวหน้า3ถอยหลัง8นะครับเหมือนเต่าที่เดินอ่ะประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องกังวลถ้าเขาพิเคราะห์พิจารณามั่นคงหรือเหมือน เปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างกับความสัมพันธ์ของคุณแล้วอ่ะเขาจะพุ่งทะยานไปแบบที่คุณนั้นรู้สึกว่ามันเร็วดุจสายฟ้าแลบนะครับแบบนั้นเป็นต้นหรือบางคนอาจจะเจออาการประมาณว่าเดี๋ยวผุบผุบโผล่โผล่เดี๋ยวมี passion เดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายมันเป็นอะไรที่วน loop ไปวน loop มาทำให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กลับมีความรู้สึกโกลาหลกับในเรื่องของความคิดบ้างทำให้เราอาจจะดูน้อยบ้างในบางครั้งเพราะตอนเขามี passion กับเรา นะครับเขาเข้าหาเราแบบเต็มที่เลยนะมันทำให้เรามีความรู้สึก fulfill มากว่าฉันอยากได้เขา action แบบนี้แต่บางครั้งเขาก็นิ่งแล้วก็เงียบไปนะครับราชาถือเหรียญจริงๆเขาไว้ตัวหรือเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่นบ้างแต่เขาก็ยังโฟกัสกับคุณเขายังมองคุณเขายังดูคุณอยู่แต่เขาอาจจะแค่ไปทำในสิ่งอื่นๆบ้างมันอาจจะทำให้เรานอยนะในบางครั้งอ้าวเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่ดีๆตอนนี้วันนี้หายละเนี่ยบางครั้งเราก็รู้สึกว่าแบบมาหายหายแบบเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ชอบเราไม่โอเคนะ ทำไมแบบไม่สม่ำเสมอทำไมแบบมาหายหายแบบนี้ล่ะอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เรากับเขาอาจจะมีความเข้าใจผิดกันหรือมีปัญหาใจกันบ้างกับความรู้สึกที่ดูไม่ชัดเจนราชินีพระจันทร์นะครับ The High Priestess มากับไพ่ห้ามดาบมาเนี่ยมันแปลว่าเราอาจจะมี ทะเลาะกันบ้างมีปากเสียงกันบ้างหรือมีความไม่เข้าใจกันบ้างนั่นคือสิ่งที่เราต้องปรับและเรียนรู้นะครับ ในความสัมพันธ์อยากจะบอกชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ว่าอย่าไปโฟกัสไพ่จนเกินไปให้โฟกัสกับการกระทำของตัวเองนะครับไพ่เนี่ยต่อให้มันร้ายแค่ไหนร้ายทุกใบมันก็ไม่ได้ร้ายนะครับถ้าตัวคุณไม่ทำตามไพ่อะ ประมาณนั้นแต่นะครับตรงกันข้ามถ้าไพ่ดีทุกใบนะครับแต่คุณทำไม่ดีคุณยังแบบทำสวนทางกับไพ่อะ ต่อให้ไพ่ดีทุกใบคุณก็ร้ายได้ ถูกไหมดังนั้นอย่าสับสนอย่าหลงทางนะครับไพ่คือคำแนะนำ คำแนะนำแปลว่าเขาไม่สม่ำเสมอคุณก็รู้แล้วไพ่เขาก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าบางครั้งที่เขาไม่สม่ำเสมอน่ะเขาไม่ชัดเจนน่ะไม่ได้แปลว่าเขาแบบ มี something blah blah เสมอไปแต่บางครั้งเขาอาจจะแบบอยากจะทดสอบคุณไหมนะครับหรือเขาอาจจะดูแบบมี ต้องไปทำงานไปทำอย่างอื่นไหมหรืออาจจะต้องแบบโฟกัสอย่างอื่นด้วยไหมที่ไม่ได้โฟกัสกับเราเพียงคนเดียวไพ่ถึงขึ้นมาเป็นไพ่เด็กถือเหรียญไงเด็กถือเหรียญมันคืออะไรครับมันคือคุณค่ามันคือความรู้สึกมันคือเวลามันคือการใส่ใจการดูแลมันอาจจะน้อยแต่เขาก็ยังดูแลยังโฟกัสกับเรานะครับสิ่งที่เราควรทำคืออะไรครับเราต้องเข้มแข็งไพ่ strength strength คือการที่เราต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งกับความรู้สึกที่ต้องมีชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยนะครับเป็น strength อยู่แล้วแปลว่าคุณมีความรู้สึกที่มีความมั่นคงต่อสภาวะจิตใจความรู้สึกแต่บางครั้งเนี่ยชาวสิงห์อาจจะเกลียดที่สุดกับคนที่ไม่จริงใจ ถูกไหมเพราะคุณเป็นคนที่จริงใจจริงจังกับความรู้สึกแต่คุณกลับรู้สึกว่าเขาไม่จริงจังไม่จริงใจกับเราหรือเปล่าเราอาจจะคิดกันสับสนกันคนละด้านแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะครับบางคนอาจจะมีบ้างแหละกระล่อนบ้างแหละเหมือนอะไรบ้างแหละนะครับก็อย่างที่ว่าบอกแหละว่าถ้าเขาเป็นคู่ของเราเขาก็อาจจะยังคงโฟกัสและใส่ใจกับเรามากกว่าแต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของเราอะต่อให้ไพ่ดีแค่ไหนเขาก็คือไม่ใช่คู่เรานะประมาณนี้นะครับอย่าสับสนเนาะให้เราพยายามโฟกัสทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรู้สึกที่อาจจะต้องประคับประคองดูจังหวะไปเราอะจะต้องใช้ในลักษณะของการที่มี กลยุทธ์บ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เราต้องเข้มแข็งเราต้องแข็งแกร่งเราอย่าเป็นกระต่ายให้เขาล่าเราต้องเป็นผู้ล่าแบบนี้เป็นต้นแต่ไม่ใช่มายุแยงให้คุณแตกกันเนาะไม่ใช่แบบนั้นเนาะคำว่าล่าแปลว่าหมายถึงว่าเราอะต้องไม่ตกเป็นเหยื่อของเขาในการที่เราจะต้องแบบมาฟูมฟายมาแบบเนกาทีฟมานอยแบบนี้นะครับสิ่งที่คุณควรทำคืออะไรสิ่งที่เราควรทำก็คือเราก็ต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งแต่ไม่ใช่ให้ไปต่อสู้กับเขาเพราะเขาเป็น The Emperor นะ เขาเป็น The Emperor นะแปลว่าอะไร แปลว่าเขาคุมเกมทุกอย่างได้แต่ไอ้เราอะจะตามเกมนะครับหรือหลับตาข้างหนึ่งได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะเสียฟอร์มไหมเพราะบางคนน่ะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับโดยเฉพาะราศีสิงห์เนาะคือ เสียรักไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อันเนี้ยบอกเลยว่ามันไม่ดีแล้วก็ไม่ได้ด้วยนะครับความรักส่วนความรักหน้าตาส่วนหน้าตานะครับถ้าคุณอยากได้หน้าตาคุณก็จะไม่สมหวังกับความรักแต่ถ้าคุณอยากสมหวังกับความรักบางทีคุณก็ต้องยอมทิ้งศักดิ์ศรียอมทิ้งอีโก้บ้างแต่ไม่ใช่ว่าทิ้งแบบเหมือนแบบเฮ้ยฉันต้องยอมเขาทุกอย่างไม่ใช่นะครับบางคนอาจจะแปลไพ่ผิดว่าแบบเฮ้ยคุณบูมาสนับสนุนให้คนทิ้งศักดิ์ศรีตัวเองไม่ใช่นะครับบางคนนี่แบบจับประเด็นแล้วแปลแบบความคิดแบบไม่กันคนละด้านคำว่าทิ้งศักดิ์ศรีในที่ไม่ได้ว่าทิ้งศักดิ์ศรีแบบนั้นหมายความว่าทิ้งความเป็นอีโก้ของตัวเองไม่ได้ทิ้งศักดิ์ศรีนะครับศักดิ์ศรีความเป็นคนน่ะมีเท่ากันแต่ ความละทิ้งความเป็นอีโก้คือความเอาแต่ใจความรู้สึกว่าเขาต้องมาหมุนตามฉันไม่ใช่ฉันต้องหมุนตามเขานี่คือสิ่งที่ผมอยากจะกล่าวอยากจะบอกนะครับใครที่เข้าใจโหราศาสตร์คุณจะรู้ว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์มันแปลว่าทุกคนต้องหมุนรอบตัวเราอันนี้คือผมอยากจะบอกว่าเราอย่าคิดแบบนั้นนะครับความรักความสัมพันธ์มันต้องหมุนไปพร้อมๆกันต่างหากละคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะอันนี้คืออยากจะสื่อสารและเข้าใจอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับแบบนี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจในเวที่เดียวกันนะประมาณนี้นะครับ แล้วคุณจะสามารถสะกดข่มความรู้สึกกับสิ่งต่างๆทำให้เขาอะกลับมานะครับเข้าใจเราดีขึ้นกลับมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะกลับมาชดเชยกับสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับเขาจะกลับมาใส่ใจดูแลกับเราพาเราไปดินเนอร์ไปอะไรแบบนี้บางคนอาจจะมาขอโทษเราว่าเนี่ยเขาไม่มีเวลาอย่างนั้นอย่างนี้หรือชดเชยในบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเราดีขึ้นนะครับจากไพ่6ถ้วยแล้วก็เป็นไพ่3ถ้วย3ถ้วยหมายถึงการเฉลิมฉลอง6ถ้วยหมายถึงการได้รับหมายถึงคุณค่าที่เรามีที่ดีที่เขามอบให้กับเรามากขึ้นหรือเขาอาจจะมาใส่ใจมาดูแลมาชดเชยในสิ่งต่างๆดีขึ้นกับเรานะครับถ้าเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรู้สึกที่จริงใจและดีนะครับและเราเปิดรับเปิดกว้างแล้วค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงมองอนาคตไปที่อนาคตไม่ใช่อยู่กับปัจจุบันไม่ใช่อยู่กับอดีตนะครับอดีตคือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วสิ่งที่ไกลตัวเรามากที่สุดไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วส่วนปัจจุบันคือสิ่งที่เราคงต้องอยู่ต่อไปแต่ไม่ใช่สิ่งที่ ตัดสินอนาคต อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ถ้าเราทำปัจจุบันให้ดี อนาคตของคุณก็จะดีตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นก็เลยบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะยัง successful กับความรักความสัมพันธ์ได้ในระดับหนึ่งเลยสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ที่เขาจะมีการปฏิบัติต่อเราหรือทำความรู้สึกที่ดีกับเรา เพียงแต่เราก็ต้องพยายามยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นด้วย แล้วก็พยายามปรับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ